รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการจีนจำเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ รายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์เป็นรายการที่จะได้ทั้งความสนุกความสุข และที่สำคัญได้ความรู้ด้วยครับ ผมจะทำให้ภาษาจีนเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน แล้วคุณจะรู้ว่าภาษาจีนไม่ยากเลยครับ河粉、宽粉、蛋面ลองดูป้ายหน้าร้านได้นะครับ นี่อะไรฮะ จีโร่เมี่ยนจีไก่โร่เนื้อเมี่ยนก็คือหมี่นะครับ เพราะฉะนั้นจีโร่เมี่ยนก็คือบะหมี่ไก่ตุ๋นนี่เองนะฮะ สวัสดีครับ各位亲爱的观众朋友们大家好欢迎各位收看จีนจำเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยนะฮะรายการจีนจำเป็นของเราที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการกับผมครูพี่ป๊อปเนี่ยนะครับจะทำกันแบบ ง่ายๆนะฮะบ้านๆนะครับ เพราะนั้นก็ จะไม่ได้ภาพสวยงามอะไรมากนะฮะแต่เราเน้นความเรียล นะแล้วถ้าหากว่าท่านผู้ฟังตั้งใจฟังแล้วก็รับรองนะครับว่าคือปีนี้เนี่ย เราจะเน้นเกี่ยวกับ สายงานบริการล้วนๆเลย เพราะว่านักท่องเที่ยวจีนนี่เข้ามาเยอะมากนะเขาเข้ามาทำอะไร เขาเข้ามาเที่ยว旅游นะมาศึกษามา学习นะที่สำคัญก็คือไม่ว่าคุณจะมา工作มาทำงานหรือจะมาทำอะไรก็ตาม คุณต้อง吃饭ต้องอะไรกินข้าวนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย คนจีนเนี่ย เขามีอยู่คำพูดหนึ่งนะครับเขาบอกว่า尤其是民以食为天คืออะไรเรื่องกินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเหมือนกองทัพเดินด้วยท้องอะไรอย่างงี้ท่านผู้ฟังทราบไหมฮะว่าร้านอาหารที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยคืออะไรรู้ไหมครับ คือลู่เปียนทันนะฮะก็คือร้านข้างทางนี่แหละฮะคำว่าลู่คือเส้นทาง คำว่าเปียนคือข้างคำว่าทันก็คือพวกรถเข็นพวกนี้นะฮะพูดไปพูดมาจะหมดเวลารายการแล้วยังไม่เริ่มกินก๋วยเตี๋ยวเลยนะฮะเดี๋ยวตั้งเวลาก่อน We have limited time 定个时间ผมตราเตรียมเมี่ยนไว้แล้วนะฮะ我们来吃面我们คือพวกเราไหลคือมา吃คือกินเมี่ยนก็คือหมี่อ่ะจำเอาง่ายๆมันก็จะมีหลายเส้นให้คุณเลือกมันก็จะมี นี่คือเส้นหมี่ใช่ไหมเส้นหมี่เนี่ยเขาเรียกว่าหมี่เฟิน อีกรอบนะ หมี่เฟิน งงไหม คือคำว่า粉เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แบบ เส้นแป้ง นะฮะต่อไปนี่นะเส้นเล็กเนี่ยเป็น河粉อีกรอบนะ河粉ที่กวางตุ้งหรือว่ากวางโจวเนี่ยนะ河粉จะมีความกว้างกว่าเรานิดนึง แต่ว่าไม่กว้างเท่าของเราดูนี่ ของเราเนี่ยนะเส้นใหญ่ของเราเนี่ยเขาเรียกว่า宽粉นะนี่คือ宽粉宽粉คือเส้นใหญ่คำว่า宽นี่แปลว่ากว้าง นะฮะตรงข้ามกับคำว่าจ่ายจ่ายแปลว่าเล็ก นี่คือ河粉นี่คือ蛋粉ทำไมถึงเรียกตั้นเพราะว่าตั้นเนี่ยแปลว่าไข่ก็คือเส้นบะหมี่ที่มันมีไข่อยู่เขาเรียกว่าตั้นเฟินนะส่วนเนี่ยก็คือฟังเปี้ยนเมี่ยนหรือว่าเผ่าเมี่ยนนะฮะคำว่าฟังเปี้ยนคือสะดวกฟังเปี้ยนเมี่ยนหรือว่าเรียกง่ายๆสั้นๆนะมาม่า นะฮะคนจีนเนี่ยจะออกสำเนียงว่ามาม่าเมี่ยนก็อย่าไปแปลว่าเส้นหมี่ของแม่นะฮะเพราะว่ามันใช้ตัวเดียวกันก็คือ มาม่านะฮะแต่ถ้าพูดได้ถูกก็คือเส้นหมี่กึ่งสำเร็จรูปเขาเรียกว่าฟังเปี้ยนเมี่ยน อีกรอบนะครับฟังเปี้ยนเมี่ยน米线河粉宽粉蛋面นะฮะแล้ววันนี้นะครับ สิ่งที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับก็คือ หมี่粉หมี่粉ก็คือเส้นหมี่ แล้วทีนี้เนี่ยพอเห็นที่ผมนั่งอยู่คุณก็จะเห็นว่าโอ้โหจะไปกินที่ไหนในโลกเนี่ย มันก็จะไม่ได้แบบ丰富多彩นะคือ อุดมสมบูรณ์เหมือนกับบ้านเรา นะครับดูสิ配菜齐全คือโอ้โหเครื่องพวกนี้ 配料สุดยอด เรามาดูที่ไอ้นี่กันไหม เครื่องปรุง แค่เครื่องปรุงเนี่ยผมก็พูดไปก็จะหมดเวลาแล้วนะเพราะอะไรรู้มันเยอะมากเลยดูนะเครื่องปรุงเนี่ยสมมติว่า อันนี้เขาเรียกว่าไปถัง ไปถังนี่ก็คือน้ำตาลขาวนะครับไปถัง辣椒粉粉ตัวนี้เพราะผงนะฮะนี่คือ辣椒粉白醋白แปลว่าขาว คำว่าชู่เนี่ยเหมือนกับพวกตระกูลแบบ น้ำส้ม ชิกโฉมนี่ก็เรียกว่าชู่นะแต่มันย่อมาจากคำว่าเจ้อชู่แต่ตัวนี้เนี่ยนะครับคนจีนจะเรียกว่าไปชู่ล่าเจียวนะก็คือไปชู่คือน้ำส้มสายชูขาวแล้วก็ผสมกับล่าเจียวลงไปก็คือผสมกับพริกลงไป นะเมื่อกี้ผมบอกแล้วล่าเจียวแปลว่าพริกล่าเจียว粉นี่คือล่าเจียว粉เอกลักษณ์ของเมืองไทยก็จะต้องมีนี่花生粉นะครับคำว่า花生นี่ก็คือถั่วลิสง คำว่า粉คืออะไรอ่ะพอผมพูดอย่างเงี้ยคุณดูนี่นะพริกป่น ถั่วลิสงป่น ผมก็เติมคำว่า粉เข้าไปก็คือ辣椒粉นะ辣椒粉คือพริกป่น花生粉นี่คือถั่วลิสงป่น เห็นไหมแต่น้ำตาลนี่ <laughs> ไม่ต้องป่นนะบอกว่าไปถังก็พอรู้เรื่องสิ่งที่ผมชื่อวันนี้เนี่ยนะครับก็คือจีโร่เมี่ยน จีก็คือ ไก่โร่ก็คือเนื้อ นะฮะจีโร่เมี่ยนก็คือ บะหมี่ไก่นะครับ ทีนี้เนี่ย ในระหว่างที่กินเนี่ยผมก็จะเห็นว่า ไอ้จีโร่เนี่ยเนื้อไก่เนี่ย มันก็แบ่งออกไปหลายส่วนนะ น่องไก่ เขาเรียกว่าจี้ถั่ว อีกรอบนะจี้ถั่ว คือผมก็รู้สึกรำคาญเสียงก่อสร้างนะ แต่ว่าถ้าหากว่าคิดดูให้ดีแล้วมันก็เหมือนกับ เสียงน้ำไหลเสียงนกร้อง มันคือธรรมชาติอย่างหนึ่ง ของการนั่งทานอาหารริมทางในกรุงเทพมหานคร ต้องคิดอย่างนี้ เมื่อกี้พูดถึงไหน น่องไก่ไก่นี่คือจีนะ คำว่าถวยเนี่ยก็คือน่องจี้ถวยจึงเป็นน่องไก่ มันต่างกับไอ้นี่ยังไงไอ้นี่คือไก่ที่มันชูนิ้วกลางให้เราอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าจี้เจียว นะจี้เจียว นี่จี้ถวย นะจี้ถวยคือน่องไก่ คุณจะไปเจอน่องตัวอะไรคุณก็ใช้ถวยหมดเช่นสมมติว่าคุณไปเจอน่องแพะคุณก็ไปใช้คำว่าหยางถวย นึกออกปะก็เปลี่ยนจากไก่ตัวนี้ให้มันเป็นแพะ นะฮะส่วนไอ้เนี่ยคำว่าเจียวเนี่ย มันก็คือตีนไก่ นะอันนี้อย่าเพิ่งเซ็นเซอร์ผมนะเพราะว่า มันเป็นคำศัพท์ที่คนเขาใช้กันทั่วไปนะฮะคือผมก็มองว่ามันไม่ใช่คำหยาบอะไรนะผมนี่ไม่ค่อยถนัดกินตีนเท่าไหร่นะจริงๆ คนไทยธรรมดาเราก็เรียกว่าตีนไก่นะฮะ ภาษาจีนใช้คำว่า จีเจียว ถ้าหากว่าไม่ใช่ทั้งจีเจียวและจีถวยก็จะเป็นจีโร่ นะฮะ มันก็ยังจะมีแล้วนี่อีกก๋วยเตี๋ยวไก่ต้องมีมะระนี่เสน่ห์ของเมืองไทยต้องมีมะระ นะครับมะระนี่มีรสอะไรฮะ รสขม คนจีนเขาก็เลยเรียกมันว่าเป็นแบบเป็นผลที่มีรสขมอ่ะเขาเรียกว่า ขู่กวา นะฮะขู่กวากวาเนี่ยมันคือผลไม้นะเช่นแบบซีกวา ก็เป็นแตงโมนะครับฮามิกวาก็เป็น แคนตาลูป นะอะไรกวากวาพวกนี้ก็เป็นผลแต่เนี่ยขู่กวาคือโอ้โหผลขมนะฮะนี่ก็คือแบบ มะระนี่เองนะแต่ไม่เป็นไรผมทานได้สำหรับใครที่ชอบกินมะระก็ยินดีด้วยนะคุณเป็นคนที่ มีแนวโน้มว่าจะมีสุขภาพดีนะครับแล้วผมก็ชอบมาทานร้านนี้ด้วยเพราะว่าอร่อย สะอาด好吃干净สะดวก方便最重要的是สำคัญที่สุดคือ便宜ราคาถูกนะฮะ ในระหว่างที่ผมกินเนี่ยก็มีน้ำแกงให้ผมด้วยมันเหมือนกับเวลาตอนที่เราเริ่มเลยนะเราอยากกินบะหมี่เนี่ย第一个过程 first step 就是选个面类นะเลือกเส้นก่อน second step นะ 第二个过程就是先选个肉，是你要吃什么样的肉。虽然是同样的鸡，但是你要选你要不要鸡腿，你要不要鸡肉，你要不要鸡脚，你要不要那些鸡的内脏นะคือจะเอาเนื้อไก่ไหมน่องไก่ไหมเครื่องในไก่ไหมอะไรอย่างนี้นะเอาก็บอกเอาไม่เอาก็บอกไม่เอา第三个过程ขั้นตอนที่3 step 3 คือ你要吃汤的还是吃干的คำว่า汤เนี่ยนะฮะก็คือซุป เพราะนั้นนะฮะถ้าหากว่า你要吃汤的มันก็จะกลายเป็น汤粉ก็คือเป็นบะหมี่น้ำเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำอะไรก็ว่ากันไป นะฮะแต่ถ้า你要吃干的มันก็จะเป็นบะหมี่แห้งอย่างที่ผมเลือกคือผมเป็นคนที่ชอบทานบะหมี่แห้งก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วก็จะขอน้ำซุปเพิ่มมา1ถ้วย ซดแล้วมันชื่นใจ นะฮะ น้ำซุปตัวนี้เนี่ยเขามักจะเอาไปต้มกับ กระดูกหมู หรือซี่โครงไก่ที่สำคัญคือต้องใส่หัวไชเท้านะฮะคือบางร้านเนี่ยถ้าหากว่าโอ้โหแบบขี้งกขี้เหนียวเนี่ยก็จะไม่ได้ต้มกับซี่โครงหรอกนะแต่ที่ร้านนี้เนี่ยผมชิมดูนี่ผมรู้เลยว่ารสชาติของ ซี่โครงไก่ นะครับ它就是用鸡的那个骨头去熬汤，然后这汤呢就会啊很香很浓นะคือมีรสชาติที่เข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมแล้วก็กลิ่นหอม ที่สำคัญคือหัวไชเท้าเนี่ยต้องใส่ลงไปนะคือหลัวบัวเนี่ยขาดไม่ได้เลย ในขณะที่ทานเนี่ยก็จะมีใบโหระพาให้มาด้วยนะครับคนจีนก็จะงงว่าโอ้โห มื้อหนึ่งเนี่ยอะไรมันจะขนาดนี้ไอ้มื้อหนึ่ง40 บาท50 บาทนี่มันได้ขนาดนี้只有在泰国才能吃到，而且最重要的是这么便宜。ใบโหระพาเนี่ยนะ เขาเรียกว่า紫苏紫苏คือผมกินอะไรก็ได้ที่มันกินแล้วถูกแล้วก็มีประโยชน์ หมดเวลาแล้วยัง เฮ้ยหมดเวลาแล้วหมดตั้งนานแล้ว ไงนะฮะ หลานยายชื่ออะไรยายยังไม่รู้เลยแม่ ฮะถ้ายายไม่โดดงานเนี่ยผมมาถ่ายให้ยายได้ทุกวัน
จริงเปล่า
ยกล้อให้ผมอีกแก้ว ยกไหวเปล่า
ยกไหวไหมเหรอ
ยกไหวเปล่ายกล้ออ่ะ
เอากี่ล้อบอก
4 ล้อเลย ยกให้ขึ้นนะ
ยายมีแค่3 ล้อเอง
ไปเร็วมีอยู่3 ล้อจะยก4 ล้อได้ไง มาเอายกล้อให้ผมแก้ว นี่อะไรเนี่ยยาย
ยกล้อไง นมสดมันอยู่ข้างบน
นี่คือยก นมสดอยู่ข้างบน แล้วข้างล่างนี่คืออะไร
โอเลี้ยงไงและที่กินบอกอร่อยเมื่อกี้
แล้วถ้าไม่ยกล้ออ่ะ
ยกล้อก็โอเลี้ยงเฉยๆอะ
ถ้าไม่ยกล้อก็คือโอเลี้ยงเฉยๆ
แล้วไป คนทำไมอ่ะ
เวลาอ้าวไม่ให้คนด้วย
เปล่า
คนได้ป่ะคนได้ป่ะ
คนได้ได้กินโอเลี้ยงอ่ะ
จะกินโอเลี้ยงก็กินข้างล่าง
อ่า
ถ้าจะกินยกล้อเมื่อไหร่ก็คนเลย
อ่า
ยายขายมากี่ปีแล้วกาแฟ ก็อยากรู้ว่ายายขายกี่ปีแล้ว
ขายมาตั้งแต่อายุ 15
ขายมา14 15เอ้าก็
75แล้ว
ขายมา2 ปีเองปีนี้17เนี่ย ใช่ไหม ขายมา2 ปีไม่รู้หรอก เพิ่งจะ17เอง各位观众朋友们，现在就到了我们广告时间了。如果你想来吃这个鸡肉面的小摊在哪里呢？你可以坐轻轨到了沙拉แดง轻轨站，或者也可以乘坐地铁到了市龙地铁站。วิธีการมานั้นง่ายมากนะครับ มาที่สถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงนะฮะ คุณก็จะเดินเข้าสีลมคอมเพล็กซ์就在第一层นะ ชั้นหนึ่งจะมีทางออกข้างหลังอยู่นะครับ พอเราเดินออกจากประตูด้านหลังสีลมคอมเพล็กซ์นะครับ往右转นะ这个鸡蛋面不是鸡蛋面 <laughs> พูดผิดอะไรวะ鸡肉面这个鸡肉面的小摊就会在你的右手侧นะร้านบะหมี่ไก่เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ทางขวามือของท่านนะครับ Step one <laughs> มาแล้วจะแถมไก่ให้ อย่างน้อยต้องแถมไชเท้าอ่ะผมว่า ไม่มีนมข้นมีแต่นมสด ถ้าใส่นมข้นคือ กาแฟโบราณขวด